อ้าว สบายดี ไม่เจอกันนานเนาะ ยังเหมือนเดิมเลย
Sakkārena saṅghaṃ pūjemi. Dutiyampi mayaṃ bhante, mayaṃ bhante visuṃ visuṃ sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ. Imaṃ cīvarathussaṃ กา มือขึ้น สาธุดังๆ แต่เราสามารถนะ แต่เราสามารถที่จะนะ แบ่งส่วนนะ ก็มีญาติโยมหลายท่านรับไว้ เขาเอาซองมาให้เราก็ยิ้มรับไว้ เราจะใส่มากใส่น้อย เนี่ยที่ไปแห่ร่วมกันเนี่ย คราวที่แล้วอาตมาก็ได้มาช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับญาติโยมเนาะ ตอนนี้ญาติโยม